สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม วันที่สามพฤศจิกาหกแปดเข้าเดือนสิบเอ็ดแล้วเนาะมื้อนี้ก็มากรีดยางครับ แต่ว่าก็มาเห็นเห็ดนะครับ เห็ดปวกบ้านเฮาเนี่ยเนาะแถวจังหวัดเลยเอิ้นเห็ดโคนครับครับกะมันก็บานแล้วล่ะแวะมาถ่ายเบิ่งครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็หากับฝนโอ้ทางพี่ก็มีพี่น้องนี่เนาะลองเลาะหาเบิ่งจักหน่อยครับน่าสิมีอยู่ตัวที่มันยังบ่บานปานใดเนาะกรีดยางมากอะมาพ้อเอาเนาะมีอยู่ครับผู้ใดกรีดยางกะเป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยนะครับ ว่าสิมีเห็ดปวกอยู่ในสวนยางแบบนี้เนาะต้นนี้ผมกรีดขวามาซ้ายเนาะกรีดยังบ่แล้วนะครับได้เหลือสองแถวนี้นะครับ ไปแล้วก็กลับมากันแล้วนะครับยางพันสองห้าหนึ่งกรีดอยู่ในป่าคือเก่าครับเบิ่งสภาพอ่าบ่คือสวนนะครับ มันรกแรงบ่ค่อยได้ตัดหญ้าเลยเนาะครับเอาผมเห็นสองหม้องแล้วเนาะหม้องนี้ก็หม้องหนึ่งหม้องเทิงก็หม้องหนึ่งจำนี้ก็คือสิเฒ่าโพดเนาะแต่ก็พอได้อยู่แต่มันกรีดมือเดียวครับมันต้องถ่ายบ่ได้เนาะต้องตอกลิ้นไว้ก่อนอันสิถ่ายต้องจับลิ้นอันนึงอันนี้กรีดขวามาซ้ายนะครับประมาณนี้ครับได้คือกันมีดปกติก็ได้คือกันเนาะแต่ว่ามีดนกเงือกมันสิง่ายกว่าจักหน่อยครับมันมันเป็นกลางๆเนาะมันบ่มีพุงอ่าบ่มีพุงมีดบ่มีหูมีดครับก็มีแหละแต่ว่ามันส่ำกันสองข้างบ่ได้กรีดมาประมาณสามสี่มื้อพู้นแหล้วพี่น้อง นี่ก็หน้าต่ำต้นนี้มันบ่ค่อยออกปานใดแต่ว่าเป็นคือจั่งต้นปลูกนะครับ คือบ่แม่นต้นตาเนาะมันเป็นโคนต้นอ้วนๆช่วงนี้ก็ราคาลงว่าซั่นพี่น้องอยู่ประมาณยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดนะครับแถวจังหวัดเลยบ้านผมขายยางสดหน้าร้านยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดบาทนะแล้วแต่ร้านครับแล้วแต่สภาพยางบ่ได้กรีดหลายก็มีอันลูกยุงมาเป็นไข่แล้วเนาะกำลังใหญ่ฝนตกมาวังสองสามมื้อนี่เนาะพี่น้องนี่ก็ผมกรีดขวามาซ้ายหลายต้นครับเห็นบ่ครับต้นนี้สังเกตเห็นว่ามันสั้นขนาดนี้นี่พี่น้องอันนี้คือผมตั้งกล้องให้มันเป็นประมาณระดับน้ำเนาะนี่ความสั้นก็ประมาณนี้เลยถ้าต้นนี้มันก็ปกติมันก็สิขึ้นตรงเนาะแต่มันเอียงมาจั่งซี้ครับพี่น้องกรีดซ้ายมาขวาก็ถ้าร่องมีดบ่แคบอีหลีก็มันสิอาบอาบลงมาเห็นบ่เห็นรอยยางที่มันอาบตามต้นบ่ครับนี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ผมอ่าบ่กรีดจั่งซี้เนาะให้มันเป็นรอยยางย่อยจะกรีดจั่งซี้มาจั่งซี้เนาะออกคือกันพี่น้องเอามาใส่ก็ออกคือกันเนี่ยก็บ่ยากครับบ่ค่อยได้กรีดก็สิบ่ค่อยถนัดเนาะแต่อันนี้ผมกรีดดุแหละหน้าซ้ายมาขวาแต่กรีดขึ้นเทิงเนี่ยก็เคยกรีดอยู่เนาะแต่ว่าบ่ได้กรีดเป็นหลักนะครับกรีดขึ้นเทิงบ่ค่อยเป็นครับมันมักอาบหน้าแล้วผมบ่มักครับแต่ถ้าไผกรีดเซียนแล้วก็เอามือลูบจักหน่อยมันก็บ่อาบแล้วเนาะหรือว่ากรีดองศาให้มันสั้นจักหน่อยจั่งซี้ก็ได้ละลวดบ่ยับลิ้นบ่ยับเป็นนิสัยไปแล้วจั่งซี้จะจ้อจั่งซี้แหละ มันต้องเลาะหาเบิ่งเห็ด สิพอได้แกงได้หมกได้ อันนี้แหน่เนาะ